ปฏิกิริยาเคมีจะสามารถเกิดขึ้นได้เร็วหรือช้านั้น ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ในวันนี้เราจะมาศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีกันครับ สวัสดีครับคุณสนธิ
สวัสดีครับคุณสุภาวิริยะ
คุณสนธิครับ ปฏิกิริยาเคมีสามารถเกิดขึ้นได้เร็วหรือช้า ปัจจัยใดที่ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีครับ
จริงๆแล้วก็มีอยู่หลายปัจจัยนะครับที่ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี
ครับ ครับ
แต่ว่าในวันนี้นะครับจะให้คุณสุภาวิริยะมาศึกษาปัจจัยด้านความเข้มข้นครับ
อืมครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเข้มข้นเนี้ยส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีอย่างไร
ได้ครับ แล้วเราจะเริ่มกันยังไงดีครับวันนี้
ครับเริ่มต้นนะครับเราก็มารู้จักกันก่อนว่าจะต้องใช้สารเคมีและอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ
ครับ
สำหรับสารเคมีที่ใช้นะครับได้แก่สารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตความเข้มข้น ศูนย์จุดสาม โมลาร์ครับ
ครับ
ซึ่งในการเตรียมสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตนี้นะครับก็จะต่างจากการเตรียมสารละลายอื่นๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าน้ำกลั่นที่เรานำมาใช้เตรียมเนี้ยเราจะต้องนำไปต้มหรือว่าไปนำนำไปให้ความร้อนก่อน
ครับ
นะครับหลังจากที่ให้ความร้อนเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
เราก็ตั้งทิ้งไว้ให้หายร้อนนะครับ
อืม
และเมื่อน้ำกลั่นหายร้อนแล้วเราจึงสามารถนำไปใช้เตรียมสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตได้ครับ
ครับ
และก็นอกจากนี้นะครับยังมีข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม ข้อควรระวังระวังอะไรอะครับวันนี้
ครับ ในการเตรียมสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตนะครับ
ครับ
เราไม่ควรที่จะเตรียมล่วงหน้านานๆครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าสารละลายนี้นะครับสามารถที่จะสลายตัวให้กำมะถันและก็แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ได้
อ๋อ ครับ
ครับนอกจากสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตแล้วนะครับสารอื่นๆที่เราใช้ในการทดลองนี้นะครับก็ได้แก่สารละลายกรดไฮโดรคลอริก
ครับ
ความเข้มข้น สอง โมลาร์
ครับ
สารละลายกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น ศูนย์จุดสาม โมลาร์
อืม ครับ
น้ำกลั่นสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับได้แก่บีกเกอร์หลอดหยดพร้อมจุกยางกระบอกตวงหลอดทดลองขนาดใหญ่พร้อมที่วางหลอดแล้วก็จุกยางปิดหลอด กระดาษสีขาว ปากกา และก็นาฬิกาจับเวลาครับ
ครับ ในวันนี้เราจะเริ่มการทดลองอย่างไรดีครับ
ครับ เนื่องจากว่าในการทดลองนี้นะครับ เราจะต้องนำสารตั้งต้นมาสองชนิดนะครับ มาทำปฏิกิริยากัน
ครับ
ก็คือสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตกับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะครับ
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็จะแบ่งการทดลองออกเป็นสองตอน
ครับ
ซึ่งในตอนแรกนะครับ ผมก็จะให้ความเข้มข้นของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกคงที่นะครับ
ครับ
แต่ว่าจะเปลี่ยนความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟต
ครับ ครับ
ส่วนในตอนที่สองนะครับ ผมก็จะสลับกันนะครับ
ครับ
ก็คือจะให้ความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตคงที่ แต่ว่าเปลี่ยนความเข้มข้นของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกครับ
ครับ งั้นเรามาเริ่มการทดลองในตอนแรกกันก่อนดีไหมครับ
ได้ครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะให้คุณสุภาวิยะสวมแว่นตานิรภัยก่อนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สารกระเด็นเข้าตานะครับ
อ๋อ ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็สวมถุงมือยางนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ในการทดลองนี้จะมีแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์เกิดขึ้น ซึ่งแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ
อืม
เป็นแก๊สที่อันตราย
ครับ
เพราะฉะนั้นในการทดลองนี้นะครับ เราจะต้องระมัดระวังไม่สูดดมแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์เข้าไป
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับ หรือถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้ใช้ผ้าปิดจมูก
ครับ
แต่ว่าในการทดลองในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตไม่ใส่ผ้าปิดจมูกละกันนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการอธิบาย
ได้ครับ ได้ครับ
ครับ งั้นเราเริ่มทดลองกันเลยดีไหมครับ
ได้ครับ เริ่มเลยครับ
ครับ งั้นก่อนเริ่มทำการทดลอง ผมขอขยับอุปกรณ์มาไว้อีกด้านนะครับ เพื่อไม่ให้กีดขวางบริเวณที่เราทำการทดลอง
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ครับ เดี๋ยวรบกวนช่วยผมขยับด้วยนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ โอเคครับ
ครับ งั้นเราเริ่มทำการทดลองเลยนะครับ
ครับ
ครับ ในการทดลองนะครับ เริ่มต้นเลยเราก็จะทำเครื่องหมายนะครับ ลงบนกระดาษสีขาว
ครับ
ซึ่งในที่นี้ผมจะทำเป็นเครื่องหมายกากบาทนะครับ
ครับ
ซึ่งบริเวณที่ผมจะทำเครื่องหมายกากบาท ผมก็จะให้สูงจากฐานของหลอดประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร
ครับ
เครื่องหมายก็ไม่ควรจะใหญ่จนเกินไปนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับ
พอทำเครื่องหมายเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนำเครื่องหมายเนี้ยมาวางไว้ที่ข้างของหลอดทดลอง
ครับ
วางไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งที่เราจะทำการสังเกต
ครับ ได้ครับ
ครับ เดี๋ยวรบกวนวางปากกาไว้
ครับ
ทีนี้นะครับในการทดลองนะครับผมก็จะให้คุณสุภวิยะช่วยในการสังเกตแล้วก็จับเวลานะครับ
ได้ครับ
โดยผมจะเทสารนะครับผสมกันในหลอดทดลอง
ครับ
นะครับผมจะให้คุณสุภวิยะเนี่ยเริ่มจับเวลานะครับตั้งแต่สารเริ่มผสมกัน
ได้ครับ
และก็ทำการสังเกตปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น
ครับ
จนกระทั่งมองไม่เห็นเครื่องหมายกากบาทที่ทำไว้ครับ
อ๋อครับครับ
ทีนี้นะครับ เนื่องจากว่าในการทดลองนะครับถ้าเราอยากให้ผลคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดเนี่ยเราต้องใช้ผู้สังเกตคนเดียวกัน
ครับ อ๋อนั่นหมายความว่าผมจะต้องจับเวลาตลอดแล้วก็สังเกตตลอดการทดลองใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องแล้วครับ
โอเคครับ
ถ้างั้นเราเริ่มเลยดีไหมครับ
ได้เลยครับเริ่มเลยครับ
ครับ ทีนี้นะครับในหลอดที่หนึ่งนะครับผมจะใช้สารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตปริมาตรสิบลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ
นะครับและก็สารละลายกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้นสองโมลาร์ปริมาตรสิบลูกบาศก์เซนติเมตร
อืมแล้วในกรณีของโซเดียมไทโอซัลเฟตเนี่ยใช้ความเข้มข้นเท่าไหร่ครับ
ใช้ ศูนย์จุดสาม โมลาร์ครับ
อ๋อครับครับ
ครับ เดี๋ยวรบกวนช่วยตวงด้วยนะครับสิบลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ เสร็จแล้วครับ
ได้แล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอ สารมาไว้ที่เดิมนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดลองเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเทสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตลงไปก่อนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมจะเทสารละลายกรดไฮโดรคลอริกลงไปแล้วนะครับ
ครับ
พร้อมหรือยังครับ
อ่ะพร้อมแล้วครับ
เทแล้วนะครับ
ครับ โอเคครับ ใช้เวลา
ได้เวลา
สิบเอ็ดจุดสาม วินาทีครับ
ครับเดี๋ยวรบกวนบันทึกผลไว้ด้วยนะครับ
ได้ครับ โอเคครับ
ครับทีนี้ในหลอดที่สองนะครับเราก็จะทำการทดลองคล้ายๆเดิมนะครับ
ครับ
ก็คือจะใช้ปริมาตรของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกสิบลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนเดิม
ครับ
แต่ว่าปริมาตรของสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตก็จะเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
จากเดิมเราใช้สิบแต่ว่าคราวนี้เราจะใช้แค่แปดลูกบาศก์เซนติเมตรครับ
อืมครับ
แล้วเราก็จะเติมน้ำกลั่นลงไปอีกสองลูกบาศก์เซนติเมตรเพื่อให้ปริมาตรรวมเท่ากับสิบลูกบาศก์เซนติเมตร
อืม ครับ ครับ
ครับ เดี๋ยวรบกวนคุณสุภวิยะนะครับ ตวงนะครับครับ
ตวงเหมือนเดิม ครับ
สารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตเอาแค่แปดลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ
ครับ
นี่ครับ
อันนี้ เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวผมเตรียมน้ำกลั่นอีกสองลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ
ครับ
ได้แล้วนะครับเพียงในการทดลองนะครับเราก็จะเติมสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตแล้วก็น้ำกลั่นลงไปก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะเขย่านิดนึงเพื่อให้สารเข้ากัน
ครับได้ครับ
นะครับ เดี๋ยวรบกวนคุณสุภาวิยะเขย่าให้ด้วยครับ
ครับ
ขอสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตด้วย
ครับ
เอาละครับทีนี้ผมจะเทสารละลายกรดไฮโดรคลอริกลงไปแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้จับเวลานะครับ
ได้ครับ
โดยการจับเวลาให้เหมือนหลอดที่หนึ่งนะครับว่า เริ่มจับเวลาตอนไหนก็ให้เริ่มจับเวลาตอนนั้นเหมือนกัน
ครับ
นะครับพร้อมนะครับ เทแล้วนะครับ
โอเคครับ ใช้เวลา อ่าสิบสี่จุดเจ็ด วินาทีครับ
ครับรบกวนบันทึกผลด้วยครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาทำการทดลองต่อนะครับ
โอเคครับ ได้ครับ
สำหรับการทดลองในหลอดที่สาม สี่ ห้าก็ทำเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็คือทุกหลอดเราจะใช้ปริมาตรของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเท่าเดิม
อืมครับ
ก็คือหลอดละสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ
ครับ
แต่ว่าปริมาตรของสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตนะครับก็จะเปลี่ยนไปนะครับสำหรับหลอดที่สามนะครับเราจะใช้ปริมาตรของสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตหกลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็เติมน้ำกลั่นไปอีกสี่ลูกบาศก์เซนติเมตรเพื่อปรับปริมาตรให้ครบสิบครับ
อืมครับ อ๋อ ครับ ครับ
สำหรับหลอดที่สี่นะครับเราก็จะใช้ปริมาตรของโซเดียมไทโอซัลเฟตสี่ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็เติมน้ำกลั่นอีกหกลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ ครับ อืม เพื่อจะได้เป็นสิบ
ใช่แล้วครับ
ลูกบาศก์สิบลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับใช่แล้วครับ
ครับ
สำหรับหลอดสุดท้ายนะครับเราจะใช้ปริมาตรของสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตสองลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ ครับ
และก็น้ำกลั่นอีกแปดลูกบาศก์เซนติเมตรครับ
อืม ครับ ครับ
งั้นเราทดลองต่อกันเลยนะครับ
ได้ครับ ตอนนี้เราทำการทดลองครบทั้งห้าหลอดแล้วครับ
ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูผลการทดลองกัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นผลการทดลองนะครับ จากผลการทดลองที่ได้คุณสุภวิยะสังเกตเห็นอะไรบ้างครับ
ครับ จากผลแล้วเนี่ย เมื่อเจือจางสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตครับ จะใช้เวลาในการทำปฏิกิริยา เพิ่มขึ้นหรือนานขึ้นนั่นเองครับ
ครับ
แล้ว ถ้าเปลี่ยนเป็นลักษณะที่เราเจือจางสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยจะให้ผลการทดลองเหมือนกันไหมครับ
เอาเป็นว่าผมยังไม่ขอตอบแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวเราไปทำการทดลองเพื่อหาคำตอบกัน
ได้ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์สำหรับทดลองต่อเลยนะครับ
ได้ครับ ตอนนี้เราก็เตรียมการทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเริ่มการทดลองในตอนที่สองต่อเลยไหมครับ
ได้ครับ
ครับ
ก็เหมือนเดิมนะครับการทดลองในตอนนี้เดี๋ยวจะให้คุณสุภวิยะนะครับช่วยสังเกตแล้วก็จับเวลาเหมือนเดิมนะครับ
ได้ครับ
ครับสำหรับการทดลองในตอนนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับตอนแรกนะครับเพียงแต่ว่าในครั้งนี้เราจะให้ความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตคงที่แต่ว่าเราจะเปลี่ยนความเข้มข้นของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
สำหรับสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตที่เราทดลองในตอนนี้เราก็ยังใช้ความเข้มข้นเดิมนะครับก็คือ ศูนย์จุดสาม
อืม
โมลาร์
ครับ
แต่ว่าสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะครับเราจะใช้แค่ ศูนย์จุดสาม โมลาร์จากเดิมเราใช้
อืม
สอง โมลาร์นะครับ
อ๋อ แล้วขั้นการเจือจางก็จะใช้ ศูนย์จุดสาม โมลาร์เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนเดิมครับ
ครับ
ถ้างั้นเราเริ่มทดลองเลยนะครับ
ได้ครับ
ครับในหลอดที่หนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับใช้สารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตปริมาตรสิบลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ
และก็สารละลายกรดไฮโดรคลอริกปริมาตรสิบลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวยังไงรบกวนคุณสุภวิยะนะครับช่วยเตรียมสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟต
ครับ ได้ครับ
ตอนนี้เราก็ได้ปริมาตรของสารตามที่ต้องการแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองกันเลยนะครับ
ครับ
ก็ทำการทดลองเหมือนเดิมนะครับในหลอดที่หนึ่งนะครับเราจะใช้สารละลายกรดไฮโดรคลอริกปริมาตรสิบลูกบาศก์เซนติเมตรและก็สารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตปริมาตรสิบลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะเทสารละลายกรดไฮโดรคลอริกลงไปก่อนนะครับ
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะเติมสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตลงไปนะครับ
ครับ เตรียมจับเวลานะครับ
ครับพร้อมนะครับ เทเลยนะครับ
อืม โอเคครับ ใช้เวลา สิบสี่จุดห้า วินาทีครับ
ครับรบกวนบันทึกผลด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวเราทำการทดลองในหลอดที่สองต่อเลยนะครับ
ครับ
ครับในหลอดที่สองก็คล้ายกันนะครับก็คือปริมาตรของสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตยังเหมือนเดิมก็คือสิบลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ
แต่ว่าปริมาตรของกรดเราจะใช้แค่แปดลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็เติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกสองลูกบาศก์เซนติเมตรเพื่อให้ปริมาตรรวมเป็นสิบนะครับ
อืม ได้ครับ ได้ครับ
ครับถ้างั้นก็เดี๋ยวรบกวนคุณสุภาวิยะเตรียมเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ปริมาตรของสารตามที่ต้องการแล้วนะครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะเติมสารละลายกรดไฮโดรคลอริกลงไปก่อนนะครับ
ครับ
เติมไปปริมาตรแปดลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ตามด้วยน้ำกลั่นนะครับปริมาตรสองลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ
เดี๋ยวรบกวนครับได้ครับ
เดี๋ยวผมเขย่าให้ โอเคครับ
ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวขอสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตด้วยครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวผมจะเติมสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตลงไปแล้วนะครับ
ครับ
พร้อมจับเวลานะครับ
โอเคครับ
พร้อมนะครับ
ครับ
เทแล้วนะครับ
โอเคครับ
ครับผม
ใช้เวลาไป สิบห้าจุดสาม วินาทีครับ
ครับบันทึกผลเลยครับ
โอเคครับ
ครับสำหรับหลอดที่สามหลอดที่สี่หลอดที่ห้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็คือเราจะใช้ปริมาตรของสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตหลอดละสิบลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ
ครับแต่ว่าปริมาตรของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกก็จะเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
โดยหลอดที่สามนะครับเราจะใช้ ปริมาตรของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกหกลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ
แล้วก็เติมน้ำกลั่นอีกสี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเพื่อให้ปริมาตรรวมเป็นสิบนะครับสำหรับหลอดที่สี่นะครับ
อืมครับ
ก็จะใส่สารละลายกรดไฮโดรคลอริกไปแค่สี่ลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ
แล้วก็เติมน้ำกลั่นไปอีกหกลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ
สำหรับหลอดสุดท้ายนะครับก็จะใช้สารละลายกรดไฮโดรคลอริกสองลูกบาศก์เซนติเมตร
ครับ
แล้วก็น้ำกลั่นอีกแปดลูกบาศก์เซนติเมตรครับ
อืม ครับ คล้ายๆกับการทดลองที่แล้วเลย ถูกไหมครับ
ใช่ครับงั้นเรา